เครืออ้อยช้าง เครืออ้อยช้าง ใบเล็กๆ เป็นสมุนไพรแก้เจ็บคอเหมือนกันนะนี่ มันจะชอบขึ้นเลื้อยไปตามต้นไม้ใหญ่ ถ้าตัวใหญ่เครือใหญ่เท่าแขนก็มีนะนี่ เครืออ้อยช้างนี่เป็นสมุนไพร ไอ้ข้างล่างนี่เป็น เครือตดหมูตดหมา เหม็น แต่ว่าเป็นยาเหมือนกันนะนี่ พอไปโดนน้ำร้อนมันก็หายเหม็น เครือตดหมูตดหมานี่ก็เป็นยาสมุนไพรเหมือนกัน อันนี้อ้อยช้าง นี่ขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่นี่เครืออ้อยช้างนี่ มันขึ้นไปตามต้นยางนา